และแล้วก็ได้เวลาเดินทางแล้วค่ะ ไปกันเลย มุ่งหน้าประเทศดูไบนะคะทุกคน เครื่องวันนี้ลำใหญ่มากค่ะ แนนได้นั่งชั้นบนนะคะ มีสองชั้น ผู้โดยสารบางตามากเลยค่ะวันนี้ ได้นั่งกับหนุ่มรุ่นน้องค่ะทุกคน แต่แป๊บเดียว พอเครื่องทรงตัวได้แล้วน้องก็ย้ายที่ค่ะ ที่นั่งว่างเยอะเลย การเดินทางจากสุวรรณภูมิที่เมืองไทยวันนี้ไปที่ดูไบนะคะ จะใช้เวลา 6 ชั่วโมงค่ะ เวลาที่โน่นจะช้ากว่าเมืองไทยเรา 3 ชั่วโมงนะคะ เดินทางมาได้สักพัก แอร์ของเราก็เสิร์ฟอาหารค่ะ แนนได้เป็นมัสมั่น จากนั้นก็ต่อด้วยชาร้อน ดื่มชาไปดูคอนเสิร์ตไปนะคะ ไฟลต์วันนี้เป็นไฟลต์กลางวันนะคะทุกคน ออกจากกรุงเทพก็ประมาณ 10 โมงเช้าค่ะ นี่ค่ะถึงดูไบแล้วเครื่องใกล้จะลงก็จะเห็นเป็นทะเลทรายค่ะ แล้วบ้านคนดูถนนเขาหลายเลนมาก ครั้งแรกของการมาดูไบ มาลุ้นกันว่าการผ่านตม.ที่นี่เขาจะยากง่ายยังไงนะคะ ออกจากเครื่องก็เดินตามป้ายที่บอกว่าไปรับกระเป๋าค่ะ
ผ่าน immigration เข้ามาแล้วค่ะทุกคน เขาแค่เอาพาสปอร์ตแนนไปสแกนนะ ไม่ได้ถามอะไรเลย
ง่ายมากเลยค่ะทุกคน ตอนแรกแนนก็ว่า อุ๊ย เป็นผู้หญิงเดินทางคนเดียวจะยากไหม เนี่ยค่ะ สแตมป์พาสปอร์ตเสร็จ เจ้าหน้าที่ก็ให้ซิมการ์ดมาด้วยค่ะ 10 กิกะไบต์ แต่ใช้ได้ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ
ร้อนมาก แต่ด้วยเสื้อข้างในมันโป๊ ไม่กล้าถอด
ในสนามมี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีนะคะ ตอนนี้อยู่ที่รถบัสของโรงแรมแล้วค่ะ เขาจะมารับที่สนามบินทุกครึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้สนามบินค่ะทุกคน แนนจะใช้บริการที่นี่ชั่วคราว ใช้ประมาณ 8-9 ชั่วโมงค่ะ เข้าพักรอผู้ร่วมทริปค่ะทุกคน ตอนนี้ยังไม่ขึ้นเครื่องเลย
รอราชรถมาคืนนี้ค่ะทุกคน
เป็นห้องเล็กๆค่ะ สะอาดมากเลย อยู่ใกล้กับสนามบิน แต่โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ สระว่ายน้ำจะอยู่ทางด้านบนของดาดฟ้าค่ะ ตอนดูในเว็บไซต์ตอนที่จองนะคะ เหมือนสระใหญ่ๆอลังมาก แต่มาดูจริงๆก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ 38 องศาแล้วต้องมานอนตากแดด มานอนดูวิวทะเลทรายตรงนี้ก็ไม่ไหวนะคะ ข้างๆตรงล็อบบี้ด้านล่างจะเป็นร้านกาแฟค่ะ แล้วก็จะมีร้านอาหารร้านนี้เป็นร้านสเต็กค่ะทุกคน มื้อนี้แนนสั่งเป็นไวน์หนึ่งแก้ว น้ำเปล่าหนึ่งขวด แล้วก็ปีกไก่ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจะพาดูโรงแรมที่แท้จริงที่เราจะพักที่นี่ค่ะ